ขอก ขอก เออ วัน โอ้กินซุปดีกว่า เดี๋ยว นั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ได้สังเกตแล้วก็ เฮดไลท์ โอ้แล้วก็ อยู่ดีเซเดก็ผุดขึ้นมาบนดิน เอ้ย ว้าย อุ้ย มันมาเร็ว ว้า ที่นี่ที่ไหนเนี่ย โอเค เดี๋ยวนี่ เดี๋ยวที่นี่มันคุ้นๆนะ เดี๋ยวทำไมตรงนี้มัน ถึงมีสัตว์ประหลาดของ tevor Henderson เต็มไปหมดเลยเนี่ย อย่าเข้าไปนะว้าย นี่ชีวิตมันจะสงบได้สักวันเนี่ย โดนกิน น้อย เฮ้ย อู้ น่ารักจังเลยน่ารักกว่า บอกเลยว่าว้าย ว้าย คู่ทุน อะไร ไป ขอ โอ้ นี่มันหนอนสะพานที่เราเคยเจอดีหว่า นี่ก็ละ โดนกิน คิดไปไปคิดไปเข้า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 เซฟเซฟเซฟ เข้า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  เข้า
บ้านนี้จ้า
วิ่งวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
หมวกกันน็อก หู หมาโอ้ไม่ใช่
เออ
หูหมี
เออเข้าไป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 
หูหมี
เข้าไปเข้าไปเข้าไปว้า ได้ นอนไก่จิกหัว ไปหาการ์ตูนแคทดีกว่า
ฮัลโหลค่ะ
ขึ้นขึ้นขึ้น
จ้าถัง7 กิโลนะคะ
ขึ้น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 
จ้าจ้า จ้าจ้า
เอารถกินตายแล้วมั้ง นี่มันแมวการ์ตูนตัวนี้เราก็เคยเจอนี่หว่า เออ โดนเตะสไลด์เลย วาย
เหนื่อยวะ เอาไอ้หยองทำไมมีอาหารสองอัน เอ้า
อร่อย
มันด่ากันนะบอกบีมจะดูทำไม
เดินไปเดินไป โอเค เดี๋ยวทำให้ประตูนี้ปิดอ่ะ แต่
บีมเอามันด่ากันยังจะดูอยู่นั่น
ทำไมตัว โหทำไมตัวหนอนมัน
เปลี่ยน
ทำไมตัวหนอนมันตัว
เปลี่ยนดูอย่างอื่น
ทำไมตัวหนอนมันตัวใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
มันด่ากันเห็นไหมน่ะ
มันเหมือนก้อนอันนั้นเลยอ่ะ ก้อนอึเลยอ่ะ แต่ตัวมันใหญ่มากเลยอ่ะ มันน่าจะชื่อว่าไฮเปอร์เวิร์มแหละ มันน่าจะไม่ เป็นอันตราย แหละ โอเค แต่มี
สามสามสาม
สิ่งหนึ่งที่ สงสัย นั่นก็คือบนนั้น โอเคขึ้นไปบนนั้น
ทำไมเขาต้องทำแบบนี้ด้วย
ดูว่า ในนี้ จะเป็นตัวอะไรดีเอาบอลวอล์กดีบอลวอล์กดีกว่า ใช่คือบอลวอล์ก
พี่บอล ถ้าพวกเราแบบ
ไทยวอล์ก โอเคว้าย ว้า โอเค เดี๋ยว อันนั้นมันลองฮอสนี่หว่า บิ๊กชารี ไปแล้ว
เอา เหรอ อันนี้สีดำ สีดำ
เฮ้ยมัน ไม่เป็น ไม่ทำร้ายอะไรเลยนี่
เฮ้ยแต่งหน้าอีกแล้ว
เอาหัวสลินดีกว่า คือมันทำให้เราสลบแล้วก็มาที่นี่ โอเคแต่กลับทันไหมเนี่ยไป แล้วก็ใช้หัว
วานโวยวายใส่น้องทำไม
คว่ำ และตัวนี้ใช้หัวกลับด้าน หน้าเหมือน ฟันเหมือน Skibidi Toilet จังว้า เอา เมื่อกี้ยังไม่ได้ดูใช้หัว กลับด้านเลย โดนหมาปักการ์ตูนกินและ นี่ไงใช้หัวกลับด้าน มันอยู่ เข้าแม่งเข้าไม่ได้ เข้าเดี๋ยวมันเข้าไม่ได้เหรอ ดูบอดี้ดีกว่า นั้นต้องหาวิธีออกจากที่นี่ให้ได้
กินไหมปาน
ฉันไม่อยากอยู่ที่นี่ มันมีแต่สัตว์ประหลาด
อืม
เข้าไปในท่อระบายน้ำ หลบหนีดีกว่า เฮ้ย เห็นตึกราบ้านช่องแล้ว โอเค ออกไปนิดนึง แล้วก็เราก็จะเจอ แล้วเราก็จะออกได้แล้ว ไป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 
อันนี้ของใครอ่ะ
โอเค ลองล่อมันสักหน่อยก็ได้ ซามินามินา เอเอวากาวากาเอเอ ฮะ
โอ้ยโทรศัพท์นี่ก็ไม่ปิด
โอเค กลับบ้านก่อนแป๊บนึง ก็คือมันโดนสตาร์ทแล้วมั้ง ตรงนั้นมันไม่ใช่ที่กลับบ้าน ช่างมัน เรากลับบ้านดีกว่า ตรงนั้นใช่แน่นอน ประกันดีกว่า โอ้โหมันสวรรค์
หางดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเพิ่งรู้ ลองเข้าไปในนี้ดูดิ ว้า โอ้ฝันไปแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ แค่ฝันไปเองโอ้ฝันแปลกจัง โอ้ หวังว่ามันคงไม่เป็นจริง นะ ออกนอกบ้านดีกว่า
ไฟฉายของใคร
ป้า เอาไว้ใช้ไม่เอาไปเล่น
อะไรอ่ะว่าน้องสปัน